ให้เจ้ากรรมนายเวร 100 บาท
หยิบเอาละ หยิบเอาละ
ทางตะวันตกโรงครัวพี้ยังว่างอยู่เด้อ ญาติโยมย่างเข้ามาด้านในพี้เด้อ พี้ย่างเข้ามาด้านในพี้
สาธุ สาธุ
โอ้ น้องเก่าตัวนี้
โอ้ บุญหลาย บุญหลาย เออ สาธุ สาธุ
นี่เขียนชื่อละ น้องเมื่อย เขียนชื่อ
สาธุ สาธุ
พ่อสุบิน แม่อุไร สุบุญ บ้านหนองจอก นี่ร่วมบุญสร้างตึกสงฆ์อาพาธธนาคารโลหิต กับหลวงตานี่ 10,000 บาท บริจาคร่วมสร้างสมเด็จพระพุทธโคดม 4,000 บาท บำรุงธาตุขันธ์หลวงตา 1,000 บาท รวมพ่อสุบิน แม่อุไร สุบุญ พร้อมลูกหลาน อุทิศให้พ่อแม่เทวดาอารักษ์เจ้ากรรมนายเวรนี่ 15,000 บาท อนุโมทนาสาธุ นิพพานะปัจจโย โหตุ พ่อคำพา ทองเลิศ พร้อมลูกหลาน บำรุงพุทธศาสนา ทุกอย่างทุกรายการเนี่ย 100 บาท นอกจากนั้น คุณปู่ประโมก ย่าลำไพ พุทธขิน ทำบุญเนื่องในวันเข้าพรรษา ผ้าอาบน้ำฝนหนึ่งผืน เทียนหนึ่งห่อ ปัจจัย 300 บาท พ่อปาลง แม่นวล จารุวรรณ พร้อมครอบครัวลูกหลาน บำรุงธาตุขันธ์หลวงตา 1,000 บาท สร้างสมเด็จพระพุทธโคดม 500 บาท รวมเป็น 1,500 บาท คุณแม่เปี้ยง สิทธิการ พร้อมลูกหลาน ถวายเทียนพรรษาหนึ่งกล่อง ผ้าอาบน้ำฝนสองผืน
สาธุ
ปัจจัย 400 บาท
สาธุ
คุณลำปาง คุณโสภา ทองกัญญา 200 บาท แม่ทองสา
สาธุ สาธุ
กาญจนะกัน บ้านหนองจอก 500 บาท บำรุงวัด นางสาวพันนิพา นีละเนตร พร้อมครอบครัว ทำบุญเข้าพรรษา 300 บาท บำรุงธาตุขันธ์หลวงตา 200 บาท รวมเป็น 500 บาท แม่ชีอุดร
สาธุ
กาสุวรรณ พร้อมลูกหลาน ทำบุญเข้าพรรษา
สาธุ
1,000 บาท